ที่บ้านหลังหนึ่งมีกาน้ำชาเก่าแก่ล้ำค่า เป็นกาที่ปั้นมาจากดินชนิดพิเศษ เจ้าของวางไว้ที่หัวเตียงอย่างทนุถนอม มีอยู่คืนหนึ่งด้วยความไม่ระวัง มือของเขาปัดไปโดนฝากาน้ำชากระเด็นตกลงสู่พื้น เขาทั้งเสียใจและโกรธตัวเอง เมื่อคิดได้ว่าทำฝาแตกแล้ว จะเก็บตัวกาน้ำชาไว้ดูก็เจ็บใจ คิดดังนั้นได้ เลยหยิบกาน้ำชาขว้างออกไปด้านนอกหน้าต่าง เมื่อรุ่งเช้าตื่นมา ลุกลงจากเตียง กลับเห็นฝากาน้ำชาอยู่บนรองเท้านุ่มๆที่ข้างเตียง อ้าว แล้วกาน้ำชาที่ขว้างทิ้งไปนอกหน้าต่างล่ะ คิดแล้วก็ยิ่งเจ็บใจใหญ่ เลยกระทืบฝาจนแตกละเอียดไม่มีชิ้นดี พอตอนสายเขาเดินออกไปนอกบ้าน ปรากฏว่าเห็นกาน้ำชาที่ขว้างออกไปเมื่อคืน ยังคาอยู่ที่พุ่มไม้ไม่มีอะไรบุบสลายแม้แต่นิดเดียว เมื่อเห็นดังนั้นเขาจึงร้องไห้ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร สุดแสนจะเสียดายที่ตัวเองเป็นคนขี้โมโหและใจร้อน ไม่ตรวจดูทุกอย่างให้รอบคอบซะก่อน เรื่องบางเรื่อง รอคอยสักนิด รอดูสักหน่อย ไตร่ตรองสักพัก พิจารณาด้วยเหตุผล เพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น หรือคิดไปเอง ก็เป็นได้